นำ
เอเด
คือนัมบะมันต้องเลยไปอีกก่อนตอนที่เราจะเลี้ยวขึ้นรถไฟใช่ปะคือเดินตรงเข้าไปนั้นน่ะถึงจะเป็นนัมบะ
มีอะไรขายปะ
ก็เหมือนกับชินไซบาชินั่นแหละ
เอ้ยพอแล้ว
อืม
แต่
ต้องเติมนี้เปล่าเกลือพริกไทยเนี่ย
ไม่ต้องเติมละ
แต่อีตรงคลองที่เราล่องเรือ
กินข้าวนะ
เค็มใช่ไหม
รสจัดไปหน่อยชามนี้
ทำไม
ว่า
เราจะเรียก
ข้าวคนละ
แล้ว
ว่าย่านมินามิ
สีกับ
เห็นตอนแกใส่แล้ว
ทำไมข้าวคนละสีกับไอ้นั่นวะ
เอออันนี้โอเค
เอากล้องมาเนี่ย
กระทะหลังเค็ม
ปิดเข้ากล้องญี่ปุ่นปะ
เหมือนญี่ปุ่นไม่มีหน่อย
โอ้มันไม่เอานะน่ะคีบดิดูเป็น professional <laughs> ปรากฏว่าคีบไม่เป็นอีก
ไปนะ
ก็ไม่ได้ช่วยหน่อย ด่วน
น้ำมันขาวนี่หน่อยแล้วก็พลิกแป๊บเดียวก็สุกแล้ววันนี้ต้องถ่ายเลยเหรอ
เยอะๆเลย
ถ่ายเนี่ยต้องถ่าย
ขออีก
นี่เชฟ
สิบพื้นน่ะ
แดกไม่ได้ถูกด่า
โอ้ย กระทะมันจะมีเค็มๆอยู่แล้วปะโรยนิดเดียวก็พอบุหรี่
เค็ม
พอละ
อันนู้นเชฟหมีนี่เชฟอะไรอ่ะ
พอละเดี๋ยวเค็ม
เฮ้ยกระดาษตรงนี้
เฮ้ยได้แล้วเนี่ย ดูดิ
นี่ต้องอย่างนี้
มาบ้างหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยจานจานจาน ลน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 
อย่า
เดี๋ยวไม่มีเดียมนะ
ขอบคุณไม่ทิ้งอย่างนั้นเนาะ
ฝั่งนี้ก็ต้องแป๊บเดียว
จะของทำไมอะถูก
พลิกเป็นนั่นนะพลิกไปละ
ไม่ควรจะขยับไปก็บอกเดี๋ยวยกให้
อ่ะไม่ต้องโปรก็ได้อะค่ะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยสุกแล้วเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวเราขึ้นได้เลย แป๊บนึง
หอมจังเลยอ่ะ ขอแดงๆดิบๆนะ
นั่นไง นี่เนี่ยงั้นอีกถาดหนึ่งต้องให้มันแดงกว่านี้ อ๋อแล้ว
ส่วนใหญ่กินกันแบบไหนอ่ะ
เขาก็ไม่กินสุกหรอก
บางทีหมูกระทะเรียกทิปเลยนะ ผมถ่ายทุกขั้นตอนเลย
อยากเป็นโปรไง
โคตรเกลียดเลยนะน้ำมันชอบเด็นใส่มือไอ้เนยเนี่ย ต้องไฟเบาๆหน่อยปะ
นั่นน่ะสิ
นี่มันตั้งพันสี่อ่ะนี่